ครับสวัสดี FC แฟนคลับครับ น้องหญิง กำลังจะมาเช็คซาวด์ครับ
อาจารย์พร้อมไหมคะ
เมื่อนี้ก็แสดงอยู่หมอชิต2นะครับเนาะ
นักร้องพร้อมแล้วนะคะ
นี่มีรับเชิญจินตลา
เอาเลย
ภูลาภครับแล้วก็ ศิลปินจากหมอลำไอดอลครับสองท่านสองคนด้วยกันเพชรสีแดงนะครับ
อาจารย์ขา อาจารย์ดนตรี
พ่อแม่พี่น้อง FC มาถาต้อนรับนี่ก็คือด้านหน้าเวทีนะครับ กะก่อนอื่นนะครับพี่น้องก็ขอแสดงความยินดีกับนะครับคุณแม่ ที่นะครับ ขายที่ได้ได้ยินว่าละแม่ว่าขายที่ได้เนาะพี่น้องเนาะแล้วจะนำเงินมาให้น้องอุ๋งอิ๋งวันนี้100,000 บาทขายอยู่นะครับ สุดยอดครับ ผมก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เรื่องให้ดีใจทั้งนั้นเลย
อาจารย์อะไรนะคะ
ถ่ายพอโจน้ำนะครับผม ถ่ายพอโจน้ำเนี่ย FC พอโจ
อาจารย์ก็พร้อมเอาเลยนะคะ
พอโจ นี่ FC พอโจ แขวว่างพร้อมรอพ่อแขวว่างพร้อม
แดนเซอร์เขาจะถ่ายได้เลยนะ ขอดีๆนะคะ
ถ่ายรูปกับนุ่มโจอยู่ต้องใกล้ตึกไปยกอยู่ครับจะถ่ายอยู่
อันเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ยังมีเกิดเหมือนเดิมถูกไหม
ที่ตัวจริงมาก
โอ้พอโจมายืนคนคือหลายเลย พอโจมายืนคนคือหลายเลยวะ
พระเอกเนาะพระเอกใหญ่เนาะพระเอก คนดังนะครับคนดัง ขอโดน ไปด้านของ
เหลือที่200เลยถามนะ จ้า
เมื่อเราเดินออกมานะ เปิดใน
ยังจำได้ไหม
เปิดในมือเดียว
ว่าหัวใครเคยหนุนตักพี่
เปิดนอก
เจ็บปวดเหลือดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราวเจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าทุยเลยนั่งซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทาน ตะวัน ละขอ ให้สุขีมาน ขอให้อยู่น้ำกัน บ่มี มือ มาลาย มุน หักของนางอย่าทรงมีบ่อนวุ่น บุญชายสร้างห่วมบ่ลาย และน้องจังได้จากอาย
FC มาโจ
น้องจังได้จากอาย สายเน้นจองบ่ถึงกัน ความสัมพันธ์ก็เลยตื่นผู้อื่นเอา ไปนอนเอ สอน ออฟสุรพลหมอลำไอดอลสวัสดีครับ ฝากดวงใจสอดเอาไว้ในทานตะวันมอบเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคของความรักที่ใส่เรื่องรองถึงใจพี่พังที่ห้องเจ้าก็มองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจที่ไปช่วยงานไม่ได้เพราะพี่อายเลือกไปแล้ว
อันนี้เป็นเสียงคุณอ๊อฟนะครับ
เรียกมาในงานก็คงรู้ดีเหตุที่พี่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมแต่เธอ เมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วเขาบอกมีแววรักคืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้เจ้าของกะฮ้อนให้แสนอ่อนหอนคิดย้อนอดีตเก่าเคยเป็นนักตนสันโตผู้เดียวฟังทางลางเหลืองแล้วเมื่อเราจะจากไกลที่ปวดหัวใจเมื่อไกลคำมาทุกทีไม่นานน้องต้องขอแม่คนนี้ว่าเป็นของพี่เธอละนงเยาเจ้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้น เจ้าที่เขาคันเหลือน้องคงสุขี รักน้องรักน้องถ้าพอคนดีเมื่อน้องพี่ขยี้ใจ ที่แลกทานทานตะวันไปอยู่ในทานตะวัน วันขบวนกันเก่าวิวอนใจเจ้าคงเพียงเรื่องหักอายเป็นสินบ่เรือแม่แก้มเลือกับคนเสือดาวน้ำหาเรื่องจนสุขกามีดอกเบือเฮือนของอ้อยก็ยังมีพ่อแม่ดินดูที่แรกก็ยังมีวันส่วนพ่อได้ติดต่อแม่นหักน้องนักน้องปะได้แม่นหักน้องนักน้องปะได้แต่หัวใจยังขี้เกือบที่บ่มีบา ให้แต่งสาวที่คนให้แก่ ขอบคุณครับ
ผู้ชายโพสนิ่งไว้เลยโพสนิ่งไว้สองมืออ่ะโพสนิ่งไว้สองมือ ก็ต่อเลยครับ